ทัศนคติของน้องนีน่าโตเกินวัย เพราะล่าสุดน้องนีน่าได้เจอคอมเมนต์แซะจากชาวเน็ตที่ทำคอนเทนต์โตเกินวัยไปมาก ซึ่งที่ผ่านมาน้องนีน่าก็มักจะลงคลิปเต้น เพราะว่าน้องมีความฝันอยากจะเป็นไอดอล
อยากเป็นไอดอลค่ะ อยากเป็นนักร้อง
โดยที่นีน่าน้องก็พยายามฝึกฝนตนเองในการเดินตามฝันในการเป็นศิลปิน แถมยังมีพี่ลิซ่าเป็นไอดอล มีโอกาสวิดีโอคอลหา เรียกได้ว่าการมีศิลปินให้กำลังใจ พร้อมกับคำแนะนำไม่ให้หยุดพัฒนาตัวเอง ซึ่งก็ถือเป็นการปลุกไฟให้กับเจ้าตัว แถมน้องก็ยังเรียนร้องเรียนเต้น
ก็ได้อยู่ค่ะ ก็กำลังพัฒนาตัวเองกับการล็อกท่าอยู่ ร้องก็พยายามแบบออกกำลังกายไปด้วยร้องไปด้วยเพื่อแบบให้เสียงไม่สั่น
แต่ก็ไม่วายเจอคอมเมนต์จากชาวเน็ตบางกลุ่มที่แซะแรง หลังจากที่ปล่อยคลิปทำคอนเทนต์เต้นลงโซเชียล บางก็บอกว่าน้องโตเกินวัย บางก็บอกว่าไม่เหมาะสมที่เต้นเพลงนี้ในวัยนี้ จนน้องนีน่ายอมรับว่าเสียใจ โดยที่เปิดใจกับพี่ๆนักข่าวว่าได้เห็น feedback แล้วที่เขาคอมเมนต์กัน ก็เก็บเอามาคิดว่าควรหยุดดีไหม ด้วยความที่ตนไม่ได้เข้าใจกับเทรนด์มาก เต้นตาม feel บางเพลงก็ไม่ใช่ภาษาของหนู หนูก็ไม่รู้ว่าบางคอมเมนต์เขากัดก็แอบรู้สึกเสียใจเหมือนกัน แต่ก็ต้องขอโทษเพราะว่ามันไม่ดีด้วยและยกให้เป็นบทเรียน ต่อไปก็จะคิดอีกที ไม่อยากให้มีคนคอมเมนต์ว่าไม่เหมาะสม พร้อมกับที่จะมีการถามคุณพ่อคุณแม่พี่ๆว่าเพลงนี้เป็นยังไง แม้ว่าจะมีเสียใจอยู่บ้าง แต่ก็จะพยายามโฟกัสกับคอมเมนต์แง่บวก ไม่ให้บั่นทอนจิตใจตัวเอง เรียกได้ว่าเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์ของวงการบันเทิง เป็นนักแสดงเด็กที่ประสบความสำเร็จเจ้าของตำแหน่งเล่นหนัง ห้าร้อย ล้าน สำหรับน้องนีน่าหรือนีน่าเจสสิก้าพาโดวัน เป็นนักแสดงลูกครึ่งไทยอังกฤษที่เข้าวงการตั้งแต่ สี่ เดือน จนได้รับฉายาว่าเบลล่าสอง พอได้เห็นน้องมารับบทพุตานในพรหมลิขิต บอกเลยว่ามาเทียบภาพสมัยเด็กของเบลล่าก็คือเป๊ะมาก ซึ่งจุดเริ่มต้นในการเข้าวงการบันเทิง จากการที่เพื่อนของแม่แพรพรชวนไปแคสโฆษณา บอกเลยว่าน้องก็สามารถทำตามที่สั่งได้แบบเป๊ะๆ
ไง เพราะว่าครั้งแรกอะค่ะ
อืม อืม
เราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง
แล้วครั้งแรกก็คือได้เลยใช่ไหมคะคุณแม่
ได้เลย
จนเมื่ออายุ สาม ขวบน้องก็เริ่มมีผลงานการแสดงแบบจริงจัง มีงานโฆษณามาเป็นสิบๆ แต่ก็ไม่ได้สนใจเรื่องของเงิน แต่เป็นเพราะว่าน้องได้ทำในสิ่งที่ชอบ ถ้าเกิดว่าตอนไหนที่น้องขอพ่อแม่หยุดก็พร้อมที่จะให้หยุดทันที
ไม่เอาแล้วอ่ะเราก็จะไม่ได้เงินแล้ว ไม่ใส่ใจ
ไม่ใส่ใจ แต่ถ้าเราทุกวันนี้ถามเขาว่าถ้าเขาเต็มใจที่จะเล่นเต็มใจที่จะรับงาน
อืม อืม
ก็โอเค แต่ถ้าวันไหนเขาบอกว่าไม่เราก็พร้อมที่จะหยุด
อืม
โดยที่น้องนีน่าก็แสดงให้เห็นเป็นที่ประจักษ์การันตีการแสดงคุณภาพมาก ซึ่งนอกจากที่น้องจะแสดงเก่งทั้งสีหน้าและแววตา บ่งบอกว่าเป็นมืออาชีพสุดๆ น้ำตาสั่งได้ และน้องนีน่าก็ยังมีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่มาก ฟังได้จากบทสัมภาษณ์หลายๆอย่าง บอกเลยว่าการแสดงออกสุดๆ พูดจาฉะฉานชัดเจน งานนี้ก็ขอยกให้เป็นซุปตาตัวน้อยที่มาแรงในพศนี้อีกคน นี่สินะดาวดวงใหม่ของวงการบันเทิง บอกเลยว่าผลงานแต่ละเรื่องของน้องก็คือปังมาก เชื่อว่าในอนาคตน้องสามารถไปได้ไกลอีกแน่นอนค่ะ